ส่วนส่วนส่วนคู่นี้ค่ะ ก็น่ารักไม่แพ้กันเออแต่ว่าต้องบอกว่าสัปดาห์นี้แฟนๆชาวไทยอาจจะต้องเหงากันสักหน่อยนะคะสำหรับคู่ของน้องบิวกิ้นแล้วก็น้องพีพีเพราะว่าตอนนี้ทั้งตัวและหัวใจนี่เป็นไงชอบคลิปมากเลย ทั้งตัวและหัวใจนะคะ ขอโบยบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นจ้าทุกคนจ๋าเพื่อจัดแฟนมิทติ้งนะคะบิวกิ้นพีพีกฤษฏ์ Asia Fan Meeting สองพันยี่สิบสาม in Tokyo ค่ะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สี่ เนาะทุกคนจ๋าทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการเริ่มนะคะสตาร์ทโชว์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าโอ้โห งานนี้มีแต่ความฟิน มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะจริงๆอะอันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ
ครับ
เพราะทั้งคู่เนี่ยขนเพลงฮิตค่ะไปร้องด้วยกันบนเวที เรียกว่าโอ้โห มีหลากหลายมาก ๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มีทั้งเพลงลังเลเออลังเลนี่เพลงของใคร
เออ
มองหน้าแล้วอ่ะ ลังเลเป็นเพลงของน้องพีพีแต่ว่าน้องบิวกินเอามาร้อง
อืม จ้า
เอ อ แล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีกแม่แล้ว
มีแบบว่าหลายๆเพลงนะ
เออ โอเค มีอะไรเพลง แล้วก็มีน้องพีพีร้องเพลงของน้องบิวกินด้วยนะคะ ก็เรียกว่าสลับกันทุกคนจ๋า แล้วก็ยังมีเพลง มิสเตอร์ Everything รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว แล้วก็มีแบบอีกหลากหลายเพลง เมื่อกี้คือเขายังไง มันเป็นชื่อเพลงเหรอ
อ่า
แซ วแซวเป็นชื่อเพลงนะคะทุกคนค่ะ รวมทั้งยังมีการแจกความสนุกแล้วก็ความฟินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งแฟนๆในงานเนี่ยก็เรียกว่าโหได้ฟินกันได้ยิ้มกัน แล้วก็มีหลากหลายโมเมนต์มากๆเลยเนาะที่เรียกว่าน่ารักมากๆเลย เออ ดูชุดก่อนแม่อยากให้ดูชุด
อืม
เป็นยังไงบิวกินก็คือเท่ๆตามสไตล์ส่วนน้องพีพีก็คือเขาสมมงนะ คุณหนูบาลอง เออ น่ารักมากทุกคนค่ะ บอกเลยว่างานนี้อย่างที่บอกไปว่ามีแต่ความฟินจริงๆ แล้วแฟนๆก็คือได้ขึ้นมาบนเวทีด้วยเออได้มาแบบอยู่กันแบบใกล้ชิดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ น่ารักแล้วก็มีการวาดลงวาดรูปด้วยใช่ไหมที่เห็นกัน พีพีเนี่ยอ่ะดูของน้องบิวกินก่อน อันนี้เขาพยายามจะวาดเป็นรถไฟใช่ปะถ้าพี่จะไม่ผิดอะไรสักอย่างหนึ่งเออ น้องพีพีก็มีรูปที่วาดเหมือนกันทุกคนค่ะ แล้วแบบอุ้ยศิลปะของทั้งคู่เนี่ยน่าจะเกรดสี่นะดูท่าแล้ว <laughs> วาดรูปค่อนข้างรู้เรื่องอ่ะตัดกลับมาที่พี่ต้นไหนลองวาดรูปซิ
ถ้าเราวาดรูปอะเราวาดได้ไม่สวยงามมากนะแต่เราวาดแบบว่า
เออเออ
ก็เรียกว่าอะไรอ่ะเราได้เกรดเท่าไหร่จำไม่ได้ตอนนั้น <laughs> แต่ก็จะวาดได้อยู่นะ
เออเออเออนะคะทุกคนค่ะก็มีอย่างที่บอกไปมันมีหลากหลายโมเมนต์มากๆจริงๆเล่าวันนี้ก็คือยันจบรายการน่ะก็คือยังไม่จบนี่นี่นี่ตอนนี้
อ่า
ดูดูอ้วนเขาทำอะไรเขาใกล้ชิดนะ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  แหมทำเป็นไปใกล้เขา ดูแกล้งเนาะแกล้งเก่งมากทุกคนค่ะน่ารักเออได้ได้ขออีกทีขออีกที ใกล้กว่านี้นิดโอ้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  แสบนะทุกคนจ๋าแล้วยังมีตอนกินอีกใช่ไหมน้องพีพีก็กินแบบกระมิดกระเมียน <laughs> ส่วนบิวกินก็คือ <laughs> หิวแหละดูออกอย่าให้น้องหิวเพราะถ้าน้องหิวปุ๊บก็คือกินแบบ ไม่สนใจใครเหมือนกัน <laughs> เออแล้วก็ที่สำคัญค่ะน้องกินจะต้องบอกว่าต้องยอมความน้องกินจริงๆเพราะว่าน้องเขาพูดขายขายบัตรคอนเสิร์ตของตัวเองทั้งๆที่ก็ไม่สนว่าขายขายหมดแล้วด้วยซ้ำ <laughs> นะยังเหลือแค่บัตร live streaming นะคะทุกคนค่ะที่จะแบบแฟนๆยังสามารถหาซื้อกันได้อยู่เนาะทุกคนจ๋าแต่ว่าบัตรของน้องจริงๆก็คือเต็มหมดแล้วนะคะนี่ก็เป็นความประทับใจค่ะซึ่งความปังครั้งนี้นะคะของทั้งคู่ก็เลยทำให้แฮชแท็กค่ะ บิวกิ้น พีพี เอเชีย เอฟ เอ็ม โตเกียวติดเทรนด์ X อันดับที่สองครับผม ปังมากๆจริงๆนะจ๊ะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยทั้งคู่ยังคงปักหลักกันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งสถานีต่อไปก็คือเมืองโอซาก้านั่นเองอ่าแล้วก็ฟังกันให้ดีๆทุกคนค่ะคิวน้องแบบยาวมากๆจริงๆแล้วก็หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่เนี่ยจะย้ายไปจัดแฟนมิตต่อที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในวันที่แปดกันยายนค่ะ และจะไปปิดท้ายที่กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์นะคะในวันที่สิบกันยายนนี้เอาสิบินเก่งมากเวอร์บินเก่งไม่สนใจใครจริงๆก็อย่างว่าคู่นี้ ฮอต
ฮอตจริง
ฮอตจริงๆต้องยอมมากๆเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดในล่าสุดใช่ไหมนี่เลยน้องพีพีค่ะขึ้นปกค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน Men's for Rio เอออาซูมหน่อยจ้าพี่ตากล้อง
ๆอ่า
<laughs> พี่ตากล้องกำลังเช็คอยู่ว่าเอ๊ะ
น่า
ใครไลน์มาตอนนี้นี่อยากให้ดูความเท่ความแบบความสมมงใดๆของน้องแม่คือดีมากเอาหน้าจอดับแล้ว ดับไหมอะ
นี
นี่
่
อุ้ยมีลายแต้วด้วย <laughs> เป็นไง ดีไหมแม่ โอ
ปังมากเลย้นะ
ปังมากจริงๆเท่มากดีมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะแบบเท่ๆแบบนี้เลยเอออยากมีต้องมีรวมถึงทั้งปกใช่ไหมปกด้วยชุดด้วยชุดนี้ชุดนี้พ่อพ่อพ่อขออีกทีชุดนี้
อ่า นี
<laughs> เออ
่
เท่ไหม
เท่มากครับ
อันนี้คือเท่อันนี้คือดีส่วนนี้ก็คือโอ้โห
อ่า
เลือกกันไม่ถูกเลยเดียวอ่ะเป็นว่าปังมากๆปังสมมงจริงๆก็ งานเยอะแล้วอันนี้ที่ห่วงก็คือในเรื่องของสุขภาพจริงๆนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าโหน้องก็บินเป็นว่าเล่นเลยอ่ะบินแล้วไหนจะร้องเพลงอีกไหนจะมีการโชว์การแสดงอะไรใดๆอีกก็ขอให้พักผ่อนให้แบบเต็มที่เนาะอ่ะช่วงนี้ก็ลุยงานกันไปก่อนแล้วค่อยกลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยนะจ๊ะ
ครับ
Okay.